สบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
มาซั่วไก่
เฮ็ดกินซั่วไก่
มื้อนี้เฮามีโอกาสมาเลี้ยงบ้านเนาะ
หลังจากเลี้ยงหอปู่ตาเพิ่นแล้ว แล้วกะบาดนี้
เฮาสิมาสีกไก่ได้ซั่วเนาะ
กินพี่น้องเอ้ย ให้
กินได้กินอิ่มกินเต็มเนาะ
เลี้ยงให้เหลือเกือให้อิ่มได้
อันนี้คือไตพี่น้อง แซ่บ
กินแต่ผู้เดียวเนาะพี่น้อง
กินไตคนเดียว
พี่น้อง กับเจน่ะแดง
เฮาบ่เอาหัว เฮาย่านฮีน เวลาโลกาฮีนกินพี่น้อง คันกินหัวไก่ บ่พอเสื่อก็เสื่อ
อันแม่ใหญ่มันเพิ่นมักจะได้หัวไก่พี่น้อง
โอ้ย ไม่ถ่ายก็ไม่ถ่าย
เออนะ มันต้องเต็มบ่ได้มา
เบิ่ง เบิ่ง สิขอให้นี่ เบิ่ง เบิ่ง ขอตับมันให้เอ็มหน่อย
บ่เป็นหยัง เนื้อเน้นๆ เนาะ
มีบ่
ซุป
ตับบ่มี
ต้มไก่บ่
เฮ้ย ต้มไก่บ่
อันนี้เอาไหมลูก
ตับ
ใจเด้อจ้ะ
เบิดบ่แห้ง
ตับสาวลาวกินเบิด ไตสาวลาวกินเบิด อย่าให้สาวลาวเฮ็ดข้าวคั่ว
โอ้ย ว่าเป็นตาย้านเลย
กินตับกินไตเบิด
กินเบิ่งเนี่ย รวยรวยรวย แซ่บแท้
ไตเบิดพี่น้อง อย่ามาใกล้สาวลาว ขยันกินตับกินไต
ใช้ตับไตน้ำปลา
พูดเป็นตาย้าน
เอาลงหม้อก็ได้แน่
เฮามาเลี้ยงหอเนาะ หลังจากที่เลี้ยงหอหรือว่าจ้ำแล้ว แล้วก็
ไม้
เฮาก็เลยสิอันนั้น
ล้างมือเด้อ
ซั่วไก่
ใส่มือกำเนี่ย ให้ในมือนะ
น้ำอันนั้นเด้
กินข้าวสามัคคีกันเนาะ ก็สิได้แยกย้ายกันกลับเนาะพี่น้อง
ป้า เอาคันเจ้าหมากหัวน่ะ
ป้าวันนี้กินหลายคนพี่น้อง
อยากกินหลายคนนี่
บ่วงน่ะ
แม่ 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 เออ
ใช้บาท
เออ ไปเอาน้ำไม่ถลา กินน้ำไม่ถลา น้ำไม่ถลา
แล้วป้า
ไม่ถลานั่น
บ่ถือบ่วงคือเก่า
แต่เด็กเฮาถืออยู่อยู่คือว่า
เดียดมาก
ฮะ
เอาโฮมกันเลย โฮมกันกับตัวนี้เนาะ
บ่ได้กระซ้ำเนาะ ให้แม่น
อยู่ในไส ว่าย คือสิบ่เห็น
เจ๊นาแดงเพิ่นบ่ต้องใส่บ่วงอีกได้พี่น้อง
มือได้พี่น้องเอ้ย มือเจ๊นาแดงนี่
แม่นลงของเจ้าของ
ฮุบอย่างเดียว
เพิ่นบ่มีผัวดอกเนาะ เพิ่นบ่ได้บายหยังดอก
อะเกย
บ่ได้เข้าห้องน้ำ
เออ เว้าหยอกกันเล่นเด้อพี่น้อง เว้านัวหัวม่วนเด้อพี่น้อง
มีแต่วัยรุ่น
เราปลอดภัย
มีแต่วัยรุ่น
ปลอดภัยพี่น้องมื้อ
เจ๊นาแดงบ่มีแนวบายนะ
คือเขามึงบอก
โอ้วะพี่น้องเอ้ย
หัวปลาคอ
ปลาคอใหญ่
ไก่บ่มัก
ต้มส้มบ่
ต้มส้ม ต้มส้ม อุ้ย
นี่คื
สบายดีเด้อพี่น้อง
กำลังซั่วไก่ตอนนี้นะ
นี่มักดูชาวลาวของอันของแม่ใหญ่แม่
เจ้าไล่บ่นี่ โอ้ย สบายดีพี่น้อง มาเด้อ กินไก่อยู่ดอนหอ กินซั่วไก่
โอ้ย จอกก็บ่ได้ถือเนาะ
เออหนา
นี่แหละ เฮาก็ถือสองอันนี่แหละมานะ เฮาก็บ่ได้ถือจอง ขนาดน้ำ
ผู้แม่เฒ่าหลาตักไปแล้วผู้ แม่เฒ่าหลาสิมาตักแล้ว แม่เฒ่ากินนำแม่เฒ่าหลา
เหลือ เหลือ
อยาก
ป้าทิ้ง มาพ้อหมอนี่เพิ่นว่ามาพ้อไตอีกเลยพี่น้องเอ้ย
มาพ้อไตเลย
เออ มาพ้อไตอีกแล้ว
แสดงว่าเพิ่นเล็ดลอดไปได้จังใด สายตาของเธอ ป้าให้ไตเหรอ
เฮ็ดเป็นผ้าขึ้นเทิงอีกซั่นบ่
กินอยู่ลุ่มสิเด้
ใช้ถ้วย ใช้ถ้วย
ใช้แม่ถ้วยเฮานะ
ผู้ตักก็ตัก บ่ ผู้ตักก็ตัก
แม่ใหญ่ แม่ใหญ่เหมือนจะบ่ได้มีถ้วยพี่น้อง ต้องใช้ชีวิต
ต้องเฮาถือ เฮามาก็ถือติบข้าว ถือถ้วยพี่น้องเอ้ย มากินข้าวสามัคคี เฮาก็อยู่แต่พวกคนก็สิน้อยดอกพี่น้อง
มาได้แต่ตอนบ่ เฮาอยากได้
เฮ้ย เจ้าต้องจับหม้อเฮ้ย
เฮ้ย ไปแหละกะเอาเนี่ยให้น้องแน่ ตอนน้ำนะ
โอ้โหเนาะ
เขาอยากได้อีกนะ
เด้อ เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อ ไผถ่าย
เอามาเบิ่ง มาเบิ่ง
คือพ่อไวแท้
ไปกินเถอะ
พ่อไวอีหลีเหรอ ไปไปล่ะ
กินข้าว กินข้าว
บ่มี เพราะว่าบ่มีบ่วงมีจองได้อยู่นี่พี่น้องเอ้ย
กินนำกันเด้อ
ไปพี่น้องไปกินข้าวนำกันบัดนี้
อย่าจกตา
เอามาเทื่อละใบสองใบ
จกตากันเด้อ
ข้าวนี้อวยมาทางนี้ก็ได้
จะกูจัดกลุ่มม็อบแล้วบ่
อยู่นำกันหลายคนบ่ได้พี่น้อง ย้านโควิด
มีหลายกลุ่ม มีหลายกลุ่มได้กินกับผู้ทางพุ่นก็มีเนี่ย
แล้วจะว่ากินคนละหม่องละบ่อนเด้
มาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องกับซั่วไก่ กินทางใดก็ได้เลย ก็ข้างแต่ว่านี่ละขี้อยู่นี่ อีนี่ก็บังกล้องอีเลย
แม่แพนคือบ่มากินลูก แม่บีคือบ่กิน
กิน
ถ้าถั่วจิ้มนี่ไป
ถั่วเนี่ยสุดไป
เออ ไป
เอามันไม่บวกเองเลย อย่าห่วงบ่วงกัน
บ่แม่นบ่วง อันนี้
มาคุ้มเจ้าอัน หวานพี่ก้านี่ยาวจนได้เกาะเลย พิธีอันจากอันญาติบ่วงเขาเจ้าเด้
มีวิธี
ปอกหรือเปล่า เออ เอาตามที่เขาว่าจับปั๊บเลยเรียบร้อย
วิธีญาติบ่วงก็มีได้พี่น้องเอ้ย
หยังบาน
โอ้เพิ่นบ่โคเคยขี้แขวเพิ่นบ่ได้มากินผีด้วย
แล้ว พระเจ้าข่าวเออเนาะ
บักลันมึงคือบักกินลัน มาไหมฮัม
เขากี้กินแล้วบ่
โอ้ยมันจองอันหนางามอันหนาขาวๆนี่เนาะ
เอาเห็นได้ใส่มานั่งอยู่ทางนี้
หนาขาวๆ
มานั่งอยู่ทางนี้เนาะ
ชูไฟอ่ะนะ
กินแล้วแม่เอ็ม
มาใหม่เลย
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
บ่มีผู้กินบ่
กินข้าวป่าข้าวอยู่หอมมานี่
มากินข้าว
ข้าวสามัคคีเนาะหลายคน
ข้าวอยู่ดอนยาปูได้หมด
ข้าวอยู่ห้อง
บ่แม่นดอกฮ้อกิน
บ่อนแล้วแม่
มันน่ะหล่าป้อน
ตะลิงคือหนังนอก
นาทีเอาอีบีมา
ถึงนี่บ่
จุกไว้ข้าวจูนพูน
โอ้ย
พี่นั่งโชว์ก็อยู่นี่พอเสาเล็กก็อยู่นี่ต้องจ้างงานที่สอง
อยู่หม่องไหนแม่ใหญ่
ทับวาย
อยู่ผู้อยู่หม่องน้องแสงนะบ่จะว่าเอานะ
อยู่นี่ละเพิ่นสิไปน้องแซง ไปจบหมอพูน
แม่พ่อเจ้ากว่ากิน
หมอพูนอยู่วัดใต้อันนี้วัดเหนือ
แม่มันกินเบิดนะ
บ่วงอีกครั้งหนึ่งได้ไหม
น้องแซงเจ้าห้องมันบ่แม่นเด้อ น้องไผ่ล้อมเพิ่นว่า เพิ่นเล่า
กิน พูดมากนะป้าอ้อยนี่
เฮาบ่มีประดงเฮามีแต่ปลาเหล่า
ป้าอ้อยนี่พูดมากนะป้าอ้อยนี่
หัวบ่ไปแล้วเพิ่นบ่กินค่ะ ไปสอใครอีกละอุ๊กอ่างน้ำมักเอ็ม
ใช่เหรอ นี่เด้ปักเอ็มบ่แล้วลูกสาวโต
มันอยู่ในสาวก็ถึงแล้ว
บ่
มันอยู่ห้าแม่บ่เกินคืนหนึ่ง ออกไปอยู่พุ่นละ
โอ้ย
แม่ฟิวบ่
มีแต่ใส่มันเลย
โอ้ยมันน่ะหัวดีเด้อ
ใส่ยังสิตาสะอาดหัวนิ่นเด้อ
ถ้าว่าแม่ว่าบ่บับเที่ยงมานี่ แม่ใช่มึงเห็นนะเฮาจนตัว มัน นั่นน่ะหลายเฮาว่ามันก็หัว
มาเด้อ
เนี่ยเจ้าคือบอกกิน
พี่ประดง
มีแต่ผู้เป็นประดงเนาะสะเนี่ย
ประดงอยู่ว่าพอเอียกอ่ะ
เฮามีแต่ปลาเหล่าบ่
ปลาเหล่า
เพิ่นละกินอยู่พี้ว่า กิน
อิ่มแล้ว
โอ้ย บ่อิ่มเลย ตับไตจนเบิด
ชาวลาวกินจนเบิดตับไตมัน
อย่าให้เหลือ เพราะว่ากินไก่กุ้มตัวเดียว สาวลาวนี่กินตับกินไตให้เบิด
แม่
พี่น้องเอ้ย อย่าสู่มาใกล้
อันนี้กินไก่กุ้มตัวเดียว <laughs> มีไก่กุ้มกินแล้วก็กินตัวเดียวก็พอว่าซั่น
สิไปหาทีมงานก่อน
เป็นไงพี่น้อง เบิดแล้วบ่
เป็นได้ทีมงานสาวลาว จะมากินไก่หมู
เอาเฮ้ย
ย่านโควิด <laughs> ก็เลยมากินไก่น่ะ ย่านโควิดได้ว่าซั่น
เจ้าปู่เฮาเพิ่นบ่ให้มาใกล้ดอก เพิ่นบ่ให้มาใกล้มาแฟนดอก เจ้าปู่เฮาคือ
ไปไป ตอนนี้เฮาส่ง เพิ่นก็จำเพิ่นฮดส่งอันเฮาตาเฮาแล้ว แล้วก็ลูกหลานมาฮดส่งกวนข้าวจ้ำเนาะ บัดนี้ก็ได้
มาไล่ มาไล่กินข้าวได้
อันนี้ก็พอแล้ว ฮดแต่จอก จอกเดียวก็พอแล้ว
แรกได้บ้านเฮาปีนี้ได้ข้าวได้น้ำ
ฮดหลายๆ
อย่าพาวลูก อย่าพาวลูก เออ บ่ทันได้อยากบ้านนี่
บ้านยังทันละมาเบิด
แล้วแห้งได้ลูกหลาน
ขอฝากขอบคุณในคนตกคนดีในปีนี้
เลย ผู้ใดมาว่าผู้สาร เอ้ย
คนดี คนดี
คนกำลังข้าวนะ น้อย
ดีโพดดีเหลือเปียกแล้ว
โอ้ ลูกฝนมาแล้ว
เด้อ ฝนมาเด้อ
โอ้ ฝน โอ้ย ฝนก็หดจ้ะ โอ้ เฮ้ย จับถังลูก เฮ้ย เอามาให้ เองสิจับถังขึ้นไปนะ จนได้ปั้นส่งปั้นแพบัดนี้ โอ้ สาธุ
โอ้ย
ความมุ่งมั่นปรารถนา
ปลากลุ่มชุ่มเย็น สวัสดีแท้พ้นนี่บ่
ตั้งแต่วันนั้น บ่แม่นโซ่ย่อยใช้ค่าหยะหยะหยะอยู่ ฝนตกแฮงคักกะลีพี่น้องเอ้ย โห
หมากเห็บกับลมมันไปหม่องผีบ่ท่องคนบ่เที่ยวพุ้นเด้อ
โอ้ โอเคนะพี่น้อง ตอนนี้ค่ะสิเดินทางกลับนะพี่น้อง ไปพี่น้องเมือกันเนาะบัดนี้เนาะ แล้วเสร็จพิธีเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้อง กดติดตามกดกระดิ่งให้เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า